ไม่อยู่สองคนทำไม เปิดห้องไว้ห้องพี่ชำนาญอ่ะใครไปอยู่
พี่ชำนาญอยู่อ่ะ พี่ชำนาญ
ยังไม่ได้กลับเหรอ
ไม่ได้กลับกลับที่ไหนแล้วบ้านอยู่พะเยาแกกลับไปที่นู่นละไอ้ สามวันนั่นแหละ
คิดได้
ป่าแฮกจะชวนกลับวันนี้อยู่ ชวนกลับวันพฤหัสอยู่ กูว่า
จะลาอีกลาเพิ่มอีกวันหนึ่ง
อืมแต่กูไม่ไม่กลับ ไม่รู้จะกลับ
ว่ากลับวันนี้เขาลาวันศุกร์ก็ได้
เออกลับมาสู่ไม่เรื่องของเรื่อง
วันศุกร์มันหยุดไม่ใช่มันจันทร์หยุดใช่ไหม
เรื่องของเรื่องคือจะให้กูอำนวยความสะดวกให้
ว่าไงมันก็หยุดอยู่แล้ว
เรื่องเรื่องจะให้กูอำนวยความสะดวกในการ กลับให้ โอ้บ้านไกลแกต้องไปพร้าวกันนะ กูก็เลย
แล้วก็ทำไม
กูคิดว่า ไม่กลับเยอะไม่ไม่กลับกันนะ
กลับเหรอกลับมันสามวันแล้วก็พอแล้ว
กลับก็ไม่ได้เรียนนี่ไม่รู้เรื่อง ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าไม่รู้กลับไปทำไมกลับไปก็ ลูกก็ไป
มันจะจบแล้วลูกมันก็ไม่นั่นเท่าไหร่แล้ว
ลูกลูกเมียก็ไปทำงานเมียก็เมียก็ไปทำงานลูกก็ไปเรียน
ลูกไปโรงเรียนเออ
กูอยู่บ้านกูไม่ได้ทำอะไรไม่กลับเลยไม่มีเหตุผลว่าต้องกลับเลย แต่เป็นเหตุผลก็เหตุผลตัวเองที่ที่บ้านไกลนะ
อืม
เวลา เมียก็ไม่อยู่ลูกก็ไม่อยู่
อืม
อยู่ไปบ้านก็เหงานั่งเฉย
โอ้ปีถนนมันมีขบวนอะไรวะเนี่ย
ๆงานนารายณ์เขารำถวายไหมเหรอ
อ้าวเหรอ
งานวังอ่ะ เขารำวันนี้เขาน่าจะเป็นวันเย็นวันรำถวายนะ รถติดยาว ในเมืองนี่ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยง ช่วงนี้สายพันตาเข้าไม่ได้นะ
อืม
<laughs> ที่จอดไม่มี เข้าได้แต่มันต้องไปจอดที่ที่อื่น
จอดไกลๆ อืม
ลำบาก
เนี่ยเราคนอาจจะไปเที่ยวงานบางแล้วก็จอดไปรถไปไกลแล้วก็แวะเดินเข้าไปต่อเลย
ไม่แน่นะไปสหายไปเจอชุดไทย <laughs> ครับ
มีจริงมีแน่ๆแหละ
เวลากูไปเจอ มาในเครื่องแบบเลยเออสาวโรงงานเต็ม
เออ
หน่นเขามาหน่นเราไม่มีหกเลย
ยังไงนะชุดไทยก็น่าจะรำเสร็จแล้วมั้งน่ะ
หืม นอนเหมือนนอนน้อย พักผ่อน
ลูกก็จะไปสอบสาธิตพรุ่งนี้ สอบได้หรอกมั้ง
เข้าเลย
สาธิต
มสี่อ่ะ
มหนึ่ง
ตอนหนึ่งได้อยู่เก่ง
สอบหลายที่อยู่
สาธิตที่มันคัดเด็กนะ
คัดสาธิตมราชภัฏคัดคัดเด็ก
สาธิตมันไปสอบหมดนะ กูนู่นละกูจะให้ลูกไปเรียนจุฬาภรณ์นะ เรียนกินนอนเลยเทียบเบาเบาเบาบางค่าใช้จ่าย
มันไปให้ก็ดีแหล้วกูก็ มันไม่ไปสอบให้มัน มันไม่ชอบบังมันไม่ชอบแบบเฮ้ยมันมันไม่ชอบบังคับ
คิดถึงแม่ คิดถึงพ่อแม่
มันไม่คิดถึงหรอกมันไม่ชอบคนบังคับมัน
มันก็ ต่างกันมันต้องมีบ้างแล้ว
โตแล้ว บังคับมันก็ยิ่ง
บอกยังไม่บังคับจะปล่อยให้เขาเลือกเองบางทีเด็กมันไม่มีคนแนะแนวให้มันมันก็ไปไม่เป็นหรอก มันแต่มันก็ดีอย่างนึงยุคนี้มันมีโซเชียล
อืม
จะตามเพื่อนมีสองอย่าง เสียงคนร้องเพลง
อืม
เมื่อก่อนนี้นะไม่รู้จักห้องแนะแนวไม่รู้จะไปจะไปที่ไหนนะเมื่อก่อนนะ ต้องมีดูใบอะไรใบปวดตัว
อืม โบชัวไปส่งไว้ที่หน้าห้อง
ไอ้ที่เขามีคะแนนต่ำสุดสูงสุดนะนะเอามาให้ดูนะต่อไอ้ค้าง
เออ
งั้นไม่รู้ว่าไปไหน
ช้า ขายดีจนหมดนะ คนก็น่าจะงานก็น่าจะเลิกแล้วคนทยอยกลับมาแล้ว
เขามาเที่ยวกลางคืนกัน
อืมอยู่ชุดลำไทย
เขามา เขามาเที่ยวกลางคืนเขาดูไฟอ่ะงานงานเนี่ยนะ ไฟที่เราไปเจอมันนั่นแหละ
เออก็ไฟนั่นแหละ
แล้วกูว่าว่าจะเข้าไปถ่ายรูปไงมันมีอะไรกันไม่เต็มเลย ไปไป ทางสะดวกมอไซค์สะดวก
อืม
ครับ
มาจัดมา
อ่าเดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
จอดตรงนี้ อร่อยไหมเนี่ย อะไรวะ รถรถไม่ค่อยมีแล้ว